สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์เกศร เอมโอด อาจารย์ประจำภาควิชาดุริยางคศิลป์ วิทยาลัยนาฏศิลป์สุโขทัยค่ะ ดิฉันก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นลูกศิษย์ของครูฟุ้ง ของครูองุ่นบัวเอี่ยม ซึ่งถือว่าเป็นความโชคดีอย่างมากๆที่ได้มีโอกาสเป็นลูกศิษย์ของ คุณครูทั้งสองท่านค่ะ สำหรับ ชีวิตของ การที่เข้ามาเป็นลูกศิษย์ของคุณครูฟุ้งและคุณครูองุ่นบัวเอี่ยมนะคะ ก็ เริ่มตั้งแต่พ.ศ. 2524 ซึ่งตอนนั้นดิฉัน สอบเข้าศึกษาต่อในวิทยาลัยนาฏศิลป์วังหน้านะคะ เข้ามาศึกษาต่อในระดับชั้นต้นปีที่ 1 แล้วก็ เลือกเรียนในสาขาวิชาเอกเครื่องสายไทยจะเข้ ซึ่งตอนนั้นน่ะเพื่อนร่วมรุ่นรวมทั้งตัวดิฉันด้วยเนี่ยก็มีด้วยกัน 7 คน ซึ่งทั้ง 7 คนนั้นน่ะก็มี ฝีไม้ลายมือการดีดจะเข้นั้นอยู่ในระดับดีทีเดียวค่ะ ซึ่งตัวดิฉันเองนั้นก็เป็นคนที่มีพื้นฐานการดีดจะเข้ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่ เพราะว่า ดิฉันนั้นฝึกด้วยตัวเอง ฝึกด้วยคำแนะนำของคุณพ่อ แล้วก็คุณพ่อนี่ก็เก็บเงินซื้อจะเข้ซื้อโน้ตของดุริยบันมาให้ดิฉันฝึก ก็ทำให้ดิฉันนั้นก็มีพื้นฐานไม่เท่าเพื่อนๆนะคะ ซึ่งตอนนั้นดิฉันก็มีความประทับใจในเพื่อนอยู่คนหนึ่ง ซึ่งเขาเป็นคนที่ดีดจะเข้ได้เก่งที่สุดในรุ่นนะคะ เป็นแนวหน้าทีเดียวค่ะ คนนั้นก็คือขำคมพรประสิทธิ์ ดิฉันก็เพียรถามขำคมอยู่ตลอดเวลาว่าขำคมไปเรียนกับคุณครูที่ไหน เธอจึงได้เก่ง ดีดจะเข้เก่งมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราอยากจะไปด้วย ก็ตื้อขำคมอยู่หลายวัน จนในที่สุดขำคมก็ใจอ่อน ยอมที่จะพาดิฉันไปพบคุณครูฟุ้งและคุณครูองุ่นที่บ้านค่ะ หลังจากนั้นขำคมก็พาดิฉันไปพบคุณครูฟุ้งและคุณครูองุ่นที่บ้าน ท่านทั้งสองมีเมตตากับดิฉันมากค่ะ ท่านรับดิฉันไว้เป็นลูกศิษย์อีกคนหนึ่ง คุณครูองุ่นท่านเป็นคนที่ใจดีมากค่ะ ท่านสอบถามพูดคุยดิฉันให้ความเป็นกันเองดิฉันรู้สึกว่า สัมผัสได้ทีเดียวว่าท่านเป็นคนที่ใจดีมากๆนะคะ ในระยะแรกดิฉันก็เดินทางมา เรียนที่บ้านคุณครูทั้งสองท่านเนี่ยเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์เท่านั้น หลังจากที่แม่ดิฉันเสียชีวิตดิฉันก็เลยตัดสินใจที่จะมาอยู่บ้านคุณครูทั้งสองท่านเนี่ย เพื่อมาเรียนดนตรีอย่างจริงจังค่ะ ดิฉันเป็นคนขลุ่ยประจำวงนะคะแล้วก็ ระยะตอนหลังวงนี้ก็ใช้ชื่อว่า วงสอนทองนนทบุรี เป็นชื่อที่คุณครูองุ่นบัวเอี่ยมท่านขออนุญาตจากคุณหญิงชิ้นศิลปะบรรเลงเนื่องจากท่านเป็นลูกศิษย์ของคุณครูหลวงประดิษฐ์ไพเราะสอนศิลปะบรรเลงนั่นเองนะคะ สำหรับ วงศิษย์สอนทองนนทบุรีนั้นนะคะก็จะมีสมาชิกในวงเป็นผู้หญิงล้วนค่ะ ทุกคนมาจาก โรงเรียนต่างๆนะคะ มาจากต่างที่กันแต่มีความมุ่งมั่นที่จะเรียนดนตรีไทยฝึกฝนดนตรีไทยให้เก่งเหมือนกันนะคะก็มาเรียนกันที่บ้านคุณครูฟุ้งคุณครูองุ่นนี่แหละค่ะ หลังเลิกเรียนนะคะเมื่อเราเดินทางมาถึงบ้านของคุณครูฟุ้งนั้น คุณครูฟุ้งก็จะให้เราซ้อมตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาไปถึงเวลา 18 นาฬิกาค่ะ ระหว่างที่เราซ้อมนั้นคุณครูองุ่นก็จะเป็นผู้ที่คอยทำกับข้าว ให้เรารับประทานนะคะวันไหนที่คุณครูฟุ้งท่านยังซ้อมไม่เสร็จยังไม่ปล่อยเราลงมารับประทานอาหารเย็นสักทีท่านก็จะตะโกนเรียกให้เรา ลงมารับประทานอาหารนะคะ เวลาเรารับประทานอาหารเนี่ย เราบรรยากาศจะเป็นไปอย่างสนุกสนานนะคะรับประทานกันไป พูดคุยกันไปสนุกสนานเฮฮานะคะจนคุณครูองุ่นท่านจะ พูดเสมอว่าไอ้พวกนี้มันมีเรื่องคุยกันได้ทุกวันไม่รู้คุยอะไรกันนักกันหนาสุดท้ายท่านก็จะถามว่าวันนี้กับข้าวอร่อยไหมซึ่ง อาหารที่คุณครูองุ่นทำให้พวกเราทานนั้น อร่อยอร่อยมากทีเดียวค่ะ หลังจากที่พวกเรารับประทานอาหารเย็นกันเสร็จนะคะก็จะมีการซ้อมอีกรอบนึงค่ะ เราจะเริ่มซ้อม ประมาณทุ่มครึ่งถึง3 ทุ่ม รอบนี้เรียกว่าเป็นรอบพิเศษเนื่องจากคุณครูองุ่นเนี่ยท่านจะ มา ร้อง ให้เราฝึก รับร้องส่งร้องกันนะคะ ถึงเวลาจะผ่านมาเนิ่นนานแต่ดิฉันก็ยังจะจำกระแสเสียงของท่านได้นะคะ ถึงท่านจะ มีอายุมากแล้วแต่กระแสเสียงของท่านนั้น บ่งบอกได้ว่าท่านเป็นคนที่มีพลังมากมายค่ะ ท่านร้องให้เราฝึกนั้นหลายเที่ยวทีเดียวในแต่ละวันนะคะแต่ท่านก็ไม่มีท่าทางว่าท่านจะเหน็ดเหนื่อย บางครั้งคุณครูท่านร้องจนหมดเนื้อร้องแล้วนะคะพวกเราก็ยังไม่ยอมรับร้องสักทีท่านก็ไม่เคยปริปากบ่นพวกเราสักครั้งนะคะแต่ท่านก็จะสอนว่าการ รับร้องส่งร้องนั้นเราจะต้องหัดฟัง เนื้อร้องหัดฟังทำนองหัดจดจำทำนองในตอนท้ายเพื่อที่จะรับร้องได้ถูกต้องนะคะท่านก็พยายามร้องวรรคสุดท้ายให้เราฟังจนเราจำได้นะคะ เพื่อที่จะได้รับร้องให้ถูกต้องท่านก็บอกว่าเราเป็นนักดนตรีเราต้องหัดสังเกตหัดจดจำวรรคสุดท้ายให้ดีค่ะ สำหรับวันเสาร์อาทิตย์นะคะในช่วงเช้าคุณครูฟุ้งท่านก็จะต่อเพลงให้พวกเราก่อน พอช่วงบ่ายนั้นคุณครูองุ่นท่านก็จะมาฝึกให้เรารับร้องส่งร้องนะคะ บางครั้งเนี่ยพวกเราก็เล่นจนเพลินไม่ทอดร้องท่านก็จะบอกว่าไม่ทอดแล้วจะร้องให้ได้อย่างไรนะคะท่านก็จะสอนว่าการ ทอดร้องนั้นก็จะต้องทอดให้ได้แนวนะคะ แล้วก็ต้องทอดให้หมดจังหวะ และสิ่งสำคัญก็คือว่า เวลาเรารับร้องนั้น ก็อย่าให้เสียงดนตรีนั้นดังจนกลบเสียงคนร้องต้องประคบเสียงให้เบาแล้วก็ให้ได้ยินเสียงคนร้องด้วยค่ะ สำหรับคนตีกลองนะคะคุณครูท่านก็จะบอกเสมอว่าเวลาตีนั้นอย่าเร่งจังหวะ จะต้อง เขาเรียกว่า คอยประคบคอยอุ้มคนร้องนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ ดิฉันจดจำมาถึงทุกวันนี้พอมาเป็นครูจริงๆดิฉันก็จะต้องฝึกให้นักเรียนนั้นหัดรับร้องส่งร้อง อย่าง แม่นยำนะคะตามที่คุณครูท่านได้สอนไว้ค่ะ คุณครูองุ่นนั้นไม่ได้ให้แค่วิชาความรู้เท่านั้นนะคะ ท่านยังคอยอบรมสั่งสอนเรา ดิฉันเรียกคุณครูฟุ้งว่าพ่อใหญ่ค่ะ แล้วก็เรียกคุณครูองุ่นว่าแม่ใหญ่ ท่านบอกว่าท่านมีลูกสองคน คนโตคือขำคม เพราะว่าขำคมนั้นตัวโต ส่วนดิฉันเป็นลูกคนเล็ก เพราะว่าดิฉันตัวเล็กนะคะ ก็มีคำหลายๆคำที่ท่านเรียกดิฉันกับขำคมด้วยความเอ็นดู อย่างเช่น ไอ้อ้วน ไอ้ผอม เพราะว่าตอนนั้นดิฉันผอมมากค่ะ แล้วก็ไอ้น้อง ไอ้สอน หรือคำที่ท่านเอ็นดูมากๆก็คือไอ้ลิงถีบสองตัวนะคะ นี่คือสิ่งที่ท่านให้ความเมตตานะคะ ท่านเป็นห่วงเราทุกเรื่อง ดูแลเราทุกเรื่องจริงๆ เวลากลับจากเรียนท่านก็มักจะถามว่า เอ้าวันนี้เรียนอะไร ต่อเพลงอะไรบ้างนะคะ ในยามดิฉันเจ็บป่วยเพราะว่าดิฉันขี้โรคมากนะคะ ท่านก็จะพาดิฉันไปหาหมอ แม้กระทั่งตอนทำกับข้าว ท่านยังจะถามว่าเราอยากกินอะไรเป็นพิเศษ ภาพความทรงจำของดิฉันนะคะ ก็คือทุกๆวัน ดิฉันจะเห็นครูองุ่นท่านนั่งเหลาอังกะรุงอยู่ที่แคร่นะคะ ท่านจะนั่งอยู่กับกองไม้ไผ่ กองวัสดุ กองอุปกรณ์ที่ใช้เหลาอังกะรุง ท่านทำงานทุกๆวันค่ะ เพื่อที่จะนำเงินนั้นมาเลี้ยงพวกเราทุกๆคน เวลาท่านนั่งทำงาน เราก็จะคอย ถาม ด้วยความอยากรู้ว่าทำไมต้องทำอย่างนี้ ทำไมต้องทำอย่างนั้น ท่านก็จะตอบเราโดยที่ไม่ได้มีความรำคาญแม้แต่น้อยค่ะ พอพวกเราเรียนจบ ชั้นกลางปีที่3 พวกเราก็เริ่มที่จะแยกย้ายกันไป เพราะว่าจะต้องไปเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นนะคะ หลังจากที่ดิฉันจบ ชั้นสูงปีที่2 ดิฉันก็สอบบรรจุได้ ไปรับราชการที่วิทยาลัยนาฏศิลป์นครศรีธรรมราชนะคะ ดิฉันก็จะกลับมาหาคุณครูฟุ้งและคุณครูองุ่น เป็นประจำทุกๆปีนะคะ ปีละ2ครั้งก็คือ ปิดเทอมภาคเรียนที่1กับปิดเทอมภาคเรียนที่2 เวลาดิฉันมาเนี่ยดิฉันจะไม่บอกให้ท่านรู้ตัวก่อน เพราะอยากให้พอเห็นหน้าเราแล้วท่านตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อดิฉันเปิดประตูบ้านเข้าไปนะคะคำพูดแรกที่คุณครู พูดก็คือไอ้ลิงถีบ มาได้อย่างไร นะคะ อันนี้ก็จะเป็นคำที่ท่านพูดกับดิฉันเสมอ เมื่อพบกันค่ะ พอดิฉันไปถึงดิฉันก็จะกราบท่านที่ตัก ท่านก็จะกอดดิฉันด้วยความคิดถึงนะคะ ท่านก็จะถามสารทุกข์สุขดิบว่าเป็นอย่างไรบ้าง ดิฉันก็จะมีเรื่องเล่าให้ท่านฟัง ท่านก็จะมีเรื่องเล่าให้ดิฉันฟังนะคะ ก็พูดคุยกันจนคลายความคิดถึง ก็ลากลับนะคะ เวลาจะลากลับดิฉันก็เข้าไปกราบท่านที่ตัก ท่านก็จะนำมือของท่านเนี่ยมาวางไว้บนศีรษะของดิฉัน แล้วก็จะพูดอวยพรให้ดิฉันเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน เป็นอย่างนี้ทุกๆครั้งที่ได้พบกันค่ะ ถึงแม้ว่าคุณครูองุ่นท่านจะจากดิฉันไปอยู่บนสวงสวรรค์แล้วนะคะ แต่ภาพความประทับใจ ในช่วงเวลาที่ดิฉันได้ไปเป็นลูกศิษย์ของท่านนั้นยังมีอีกมากมายทีเดียว ยังมีอีกหลายร้อยเรื่องราวที่ มันเป็นภาพความทรงจำของดิฉันนะคะ แต่สำหรับวันนี้ก็คงจะ เล่า เรื่องราวความประทับใจ ไว้ให้ทุกๆท่านได้ฟังไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะโอกาสหน้าถ้ามีโอกาสก็คงจะมาเล่าเรื่องราวของครูองุ่นให้ทุกๆท่านได้ฟังอีกนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้จัดที่ให้โอกาสได้มาเล่าเรื่องราวในวันนี้ค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ